จับพลัดจับผลูเข้าวงการนั่งวินผ่านตึกได้เป็นดารา 6 ดาราดัง เล่นเรื่องเดียวแจ้งเกิดดังเป็นพลุแตกในชั่วข้ามคืน บางคนก็หน้าตาดีโดนใจแมวมองก็ทำให้ได้มีโอกาสมีผลงานในวงการ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะแจ้งเกิด และเป็นที่ยอมรับของแฟนๆได้ทุกคนสำหรับนักแสดงหน้าใหม่ที่เล่นละคร 1. เจมส์ จิรายุ ตั้งศรีสุข จากละครเรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพ ใครจะไปคิดว่าจากบทบาทคุณชายหมอสุดหล่อจะแจ้งเกิดชื่อของเจมส์ จิรายุ เพราะทันทีที่ละครสุภาพบุรุษจุฑาเทพ ตอนคุณชายพุทธิพัฒน์ออกอากาศ ชื่อของเจมส์ จิรายุก็ถูกยกให้เป็นซุปตาคนใหม่ของวงการทันที ด้วยความนิยมอย่างสูงสุดทำให้งานต่างๆตามมาไม่ขาดสาย ทั้งงานภาพยนตร์ งานโฆษณามากมาย 2. ต่อ ธนภพ ลีรัตนขจร จากซีรีส์ฮอร์โมนวัยวาวุ่น จากนิสิตธรรมดาธรรมดา จากคณะอุตสาหกรรมการเกษตร ม.เกษตรศาสตร์ กลายมาเป็นนักแสดงชื่อดังเพียงข้ามคืน หลังจากซีรีส์ยอดฮิตฮอร์โมนวัยวาวุ่น ออกอากาศ ความดังของต่อ ธนภพส่งผลให้ต่อมีผลงานอื่นๆตามมามากมาย ทั้งงานภาพยนตร์ฝากไว้ในกายเธอที่เพิ่งลาโรงไป งานโฆษณางานอีเวนต์ และอื่นๆ 3. นีโน่ เมทินี ก่อนที่จะเห็นนีโน่ เมทินี ในบทบาทพิธีกรและนักแสดงรุ่นเก่าอย่างทุกวันนี้ การเข้ามาสู่จุดนี้ได้ นอกเหนือความสามารถคือความบังเอิญล้วนๆ นีโน่เผยอดีตว่าเข้าวงการมาด้วยการรับส่งนางแบบสาวคนหนึ่งที่แอบคบกัน แต่บังเอิญว่าวันนั้นนายแบบไม่มาตามนัด บก.เห็นแววของเจ้าตัวจึงเรียกให้มาถ่ายแทน เรียกว่าเป็นใบเบิกทางให้โลดแล่นในวงการอยู่ทุกวันนี้จริงๆ 4. สมาร์ท กฤษฎา หลังที่สมาร์ท กฤษฎาจบการศึกษาปริญญาโทด้านการออกแบบตกแต่งภายในที่นิวยอร์ก เจ้าตัวได้ย้ายกลับมาทำงาน interior ที่เมืองไทย ซึ่งก็มีเหตุบังเอิญสุดๆให้ได้เล่นละคร เพราะขณะที่เจ้าตัวทำงานอยู่ ผู้จัดละครดาหทัยรัตน์ได้ทำการยกกองละครมาถ่ายทำที่บริษัทที่เจ้าตัวทำงานอยู่ ซึ่งกลายเป็นเหตุบังเอิญให้ทั้งคู่ได้พบกัน และผู้จัดดาก็เป็นคนแนะนำให้หนุ่มสมาร์ทได้รู้จักกับออฟพงษ์พัฒน์จึงถูกทาบทามให้เล่นละครเรื่องกุหลาบสีดำเป็นเรื่องแรก ซึ่งเป็นผลงานการกำกับโดยออฟพงษ์พัฒน์วชิระบรรจงนั่นเอง 5. เดียนาฟลีโป จากละครสามีตีตรา บทบาทหมอก้อยในละครเรื่องสามีตีตรา ได้แจ้งเกิดสาวน้อยหน้าใสลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส เดียนาฟลีโป ด้วยเนื้อหาละครที่เข้มข้น บวกกับการแสดงที่ดี ส่งให้เดียนาเป็นที่รู้จักอย่างรวดเร็วทำให้ตอนนี้สาวน้อยจากจังหวัดอุดรธานี มีผลงานไม่ขาดสายเช่นกัน 6. เจมมาพระเอกหน้าตี๋ เจมมาเข้าวงการจากการชักชวนของเอสุภาชัย โดยทั้งคู่บังเอิญเจอกันครั้งแรก เรื่องเกิดจากหนุ่มเจมส์ที่กำลังเดินห้างสรรพสินค้าอยู่ที่ฮ่องกงต้องเรียกว่าบังเอิญไกลจริงๆไปช็อปอยู่แท้ๆเลยและผู้จัดการเอนี่แหละผลักดันให้หนุ่มเจมส์เข้าประกวดเดอะสตาร์ 7หลังจากนั้นก็มีงานเดินแบบถ่ายแบบอยู่เรื่อยๆจนสุดท้ายได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง3ส่วนมาเล่นละครเรื่องแรกสุภาพบุรุษจุฑาเทพตอนคุณชายรณพีเป็นผลงานแจ้งเกิดทำให้เขาเป็นที่รู้จักอย่างทุกวันนี้เป็นยังไงกันบ้างสำหรับ 6 หนุ่มหล่อสาวสวยที่เรานำมาฝากในวันนี้นี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะยังมีดาราอีกมากมายที่แค่แสดงละครหรือภาพยนตร์เรื่องเดียวแล้วแจ้งเกิดเลยเดี๋ยวโอกาสหน้าทางเราจะรวบรวมมาให้ชมกันอีกนะ